สวัสดีค่ะ นี่ อีกคลิปหนึ่งนี่ นี้ลงละครค่ะ ลงละคร นี่คลิปใหม่นะคะ ตรงนี้ลงละครค่ะ เนี่ยที่อย่างเงี้ยลื่นนะคะเนี่ย ต้องค่อยๆเดิน นี่กองหิมะ นี่ลงก่อนเคยเข้าไปดูตอนนั้น มาใหม่ๆก็เข้าไปดูหลายรอบอยู่ ละครก็คือมีร้านกาแฟค่ะ ตรงนั้น จะถ่ายให้ดูรอบๆรอบๆนั่นอ่ะ นี่ค่ะ ทางเข้าตรงนี้ค่ะ บางครั้งเขาเอาหนังมาฉายค่ะ หนังมาฉายถ้าไม่มีนั่นมา เพราะมันมีอยู่ตรงนั้นมีหลายที่มีทั้งโรงหนังมีทั้ง โรงละคร นี่ค่ะ มองตรงนี้ ดูทางสิคะ ไหวหน่อย นี่ไปบ้าน ทางเดินไปบ้านฉันไปทางนี้ค่ะ ฟิตเนสค่ะ ฟิตเนส เดินไปทางนี้ค่ะ เดินไปถ่ายตรงนี้ให้ดู นี่ค่ะเวลาหน้านี้เขาจะทำแบบนี้ค่ะ เขาจะทำ แบบว่า โคมไฟแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ ต้นไม้เขียวๆแล้วก็เวลาเหลืองๆอะไรเดนเคยถ่ายลงเฟซค่ะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยตรงนี้ เวลาดอกใบไม้มันจะร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยมาถ่ายให้ดูค่ะสวยมากๆเลย ค่ะ คงจะไม่เข้าไปข้างในมากนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ขี้เกียจเดินอันนั้นโรงแรม อุ๊ย <laughs> แล้วตรงนั้น ตรงนี้กอง หิมะที่เขาเอามานั่น อันนี้2 ทุ่มดิฉันนะคะ2 ทุ่มดิฉันค่ะ ถ้าเป็นตึก กระชันครึ่งค่ะ เป็นตึกกระชันครึ่ง เนี่ยค่ะ เดิน เดินไวไม่ได้ค่ะ ไม่เดินไว ค่อยๆเดิน นี่ทางถนนสายเมนสายหลักค่ะ รถเมล์ผ่าน อันนั้นศาลเขานะคะ ศาลเขา ศาลเขา นี่ค่ะ เขาจะมีให้หยอดเหรียญชาร์จไฟนะคะ สมมุติว่ารถใครนั่นไม่ติด ก็ตรงนี้ค่ะ ชาร์จค่ะ แต่ต้องเสียเงินนะคะ ต้องชาร์จเอาไว้ ต้องเสียเงิน จะไปทางนู้นดีป่ะ ทางนู้นไม่รู้เขานั่นหรือเปล่า นู้นนะคะ ตรงนู้น คือตรงที่เขาน้ำพุอะค่ะ ตรงน้ำพุ เดี๋ยว ไปดูหน่อย ไปดูหน่อย ตอนนี้เขาปิดน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้เขาปิดน้ำแล้ว ไม่เปิดแล้ว ก๊อตก้า ก๊อตก้าคือแบบว่า สัญลักษณ์ของ ก๊อตก้าคือสัญลักษณ์ของ นกอินทรีนะคะ เมืองก๊อตก้าตรงที่ดิฉันอยู่ นกอินทรีค่ะ นี่เห็นหรือเปล่า ดอกกุหลาบ ที่มาถ่ายให้ดูสวยๆ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาต้องรอให้ หิมะละลายแล้วเขาถึงมาตัดค่ะ นี่ค่ะ ไม่เข้าไปทางนู้นนะเดินไม่ไหวค่ะ เพราะหิมะมันสูง มันก็มีคนเดินอยู่ แต่ไม่เดินแล้ว นี่ขนาดว่ายังไม่มืดนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ คือแบบที่น้ำตกค่ะ ที่น้ำตก นี่ ขยายให้ดู เอาละ ไกลมากไปป่ะ อะไรเนี่ย นั่น นี่เขาใส่ไฟสีสวย นั่นค่ะ ไปทางนู้น เดี๋ยวจะเดิน ไปทางนู้นดีกว่า <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้ ดูนี่นะคะ ไม่ได้ค่ะ ไหน เอาตรงนี้หน่อย เห็นไหมคะ อันนี้บนต้นไม้นะคะ ต้นไม้ค่ะ บนต้นดอกไม้ค่ะ หิมะมันจับ หิมะจับ สวยไหมคะ <laughs> รอบใต้นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยดูสิคะ นี่สวนดอกไม้ทั้งนั้นนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห ติดมาแล้ว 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 เห็นไหม สวยไหมตรงนี้ ต้นไม้ตรงนี้ นี่ ต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมคะ มันเหมือนกับตาย ไม่ใช่ตายนะคะ พอหน้านี้ใบเขาจะร่วงหมด แล้วเวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นสวยมากเลย เวลาหน้าร้อนหิมะละลาย หน้าเกษา จะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดู แล้วมาก็เมื่อยแขนนะคะ นี่ค่ะ ที่ดิฉันมันนั่งอยู่แถวนี้แหละค่ะ ตอนหน้าร้อน มาถ่ายดอกไม้ให้เห็น โอเคนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูค่ะใหม่อีกคลิปหนึ่ง สวัสดีค่ะ